ไม่ใช่ครับ ก็คือเราจะไปดูบั้งไฟนะครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้ย โอ้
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 โอ้ย
ใจเย็น
ใจเย็น
โอ้ยตาย
ตายแล้ว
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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
PCY นะครับ ช่อง YouTube นะครับผม
ช่อง YouTube นะครับผม
ไป
สวยไหมน้องๆสวยไหมน้อง
ไปรายงานกันได้นะครับ ใส่ครับน้องใส่ไหมครับน้อง
ๆสวยไหมครับน้องๆสวยไหมครับน้องๆสวยไหมครับน้อง
ใส่ไหมครับน้อง
ลองดีดดูครับ
ๆตายแล้ว
ดีดได้ไหมดีดได้ไหม
ฮะอย่าดีด
เฮ้ยอย่าดีครับ
โอ้ย
โอ้ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้โอ้ของเขาเออ
เข้ากันดีสองคนนี้ อีกนิดละเอากลับไปด้วยนะน้องเก่งอีกนิดจะทำไม
จะไปติดตามนะครับช่องพี่เก่งอ่ะกาก
เดี๋ยวไปติดตามนะครับ ช่องน้องนายอ่ะ